ก็วันนี้จะไปเขาวงพระจันทร์กันนะครับ
ทำอะไร
ก็ไปปีนเขา ไปปีนเขาอ่ะ <laughs> ไปขึ้นเขา
โอเค วันนี้วันอะไร
วันนี้วันวิสาขบูชา
ป่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวจะไปขึ้นเขาวงพระจันทร์ใช่ไหมครับ แล้วก็จะเอาพวงมาลัยเนี่ย ไปไหว้ด้วย เนี่ยเยอะมากเลย สองถุงนั่นแหละ เอาไปไหว้ให้หมดเลยนะครับ
อืม
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่วัดเขาวงพระจันทร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียน โรงเรียนอะไรนะ อะไรไม่รู้ทับควายอะครับ ไอโรงเรียนตรงเนี้ยนะ
อ๋อ
แล้วก็ข้างหน้านู้นภูเขานะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีตอนขึ้นเลยแล้วกันนะครับ โอเค ตอนถึงอ่ะตอนถึงตรงหน้าวัด โอเค
ดูเส้นทาง
ข้างหน้านี่นะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนจุฬาภรณ์นะ สำหรับนักเรียนที่แบบว่ามีความสนใจทางวิทยาศาสตร์ จะเป็นหมออะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยแหละครับ โรงเรียนจุฬาภรณ์ วิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์วิทยาลัย ก็ใครสนใจก็เข้าได้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะถึงละ เดินอีกนิดนึง ก็ถึงแล้วนะครับ นะขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ขึ้นบันไดต่อ ก็ถึงละ แล้วก็ค่อยๆขึ้นเดินขึ้นไปเรื่อยๆถึงยอดนู่นนั่นแหละ
กี่ขั้น
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ๋อ นี่ไงเขาบอกไว้ละ 3,790 ขั้น นั่นแหละ น่าจะไหวนะ โอเคปะ
กี่ขั้นละ
ตอนนี้ก็1,000ขั้นแล้ว เดี๋ยวกะว่าจะวิ่งขึ้นไปเลย
ไหวอ่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็เหนื่อยตรงไหนก็พักตรงนั้นแหละ กินน้ำก่อนตอนนี้
โอ้ย
นั่นแหละใกล้แล้วแหละนี่1,000ขั้นแล้วอีกแค่2,000นิดๆเอง2,790นะอีกนิดนึงโอเค ตอนนี้ก็ ประมาณ 2,000 ขั้นแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ 1,790 ขั้น โอ้เหนื่อยเหลือเกินตอนนี้ พักก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยววิ่งขึ้นไปต่อ โอเค ตอนนี้ก็นั่งพักอยู่ตรงนี้ช่วงนี้มันก็ช่วงโควิดนะไม่ค่อยมีคนเลย แล้วก็ พอไม่มีคนนะคะมันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือมันก็ขึ้นง่ายใช่ไหมไม่มีคนแล้วก็ เงียบสงบดีด้วย อันนี้ก็แต่มันก็ไม่มีคนมาขายของเหมือนกันที่ขึ้นมาก็เจออยู่แค่ร้านเดียวเองก็ไม่ได้ซื้ออะไรก็เลยขึ้นมาต่อ เพราะว่าก็ซื้อน้ำมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพอถึงสัก 3,000 ขั้นแล้วเดี๋ยวไปถ่ายอีกทีนึงแล้วกันนะโอเค นี่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศข้างล่างนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบทุ่งนาทุ่งหญ้าก็มี บ้านเรือน มีโรงเรียน มีสนามบินด้วยนะคะนั่นอ่ะ นู่นไกลๆหน่อย แต่ก็ยังพอมองเห็นนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะที่เห็นน่ะ จะมีเป็นทุ่งหญ้าทุ่งนาอะไรประมาณนี้สักมากกว่า แล้วก็ตรงนู้นนะ ตรงนู้นน่าจะเป็นโรงเรียนนะ นั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกับเขาทำ เป็นตรงนี้เป็นถนนนะตัดไปตรงนู่นไปเรื่อยๆนั่นแหละ ตอนนี้ผมก็อยู่ประมาณขั้นที่ 2,000 แล้วแหละ 2,500 อะไรประมาณเนี้ยอยู่สูงละ ก็เดี๋ยวไปดูกันข้างบนยอดเลยแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ก็ 3,000 ขั้นแล้วนะ 3,000 ขั้นแล้ว อีกนิดนึงคือ790 ขั้นก็ถึงแล้วแหละโอเคไปบนยอดเลย ตอนนี้ถึงแล้วนะ นี่เลยหน้าวัด ไปเราขึ้นไปให้ถึงกันเลย ไปแล้วอีกนิดเดียว โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ก็ถึงยอดสุดแล้ว แล้วก็ตรงเนี้ยนะอากาศจะเย็นมากก็เพราะว่าชั้นบรรยากาศเนี่ยคือชั้นโทรโมสเฟียร์ชั้นบรรยากาศชั้นที่1นะ มีไอน้ำเยอะ แต่ว่ายิ่งสูงยิ่งเย็น แล้วก็อากาศยิ่งน้อย ซึ่งตอนนี้มันก็เย็นๆนะ หายใจได้อยู่แต่มันก็ อากาศน้อย ตรงนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ข้างหลังก็เป็นวัด ข้างหลังเป็น วิว ขึ้นมา น่าจะเห็นแบบชัดกว่าตอนที่แล้วเยอะเลยเพราะว่ามันสูงกว่า เห็นไกลกว่านะ ตรงนั้นจะเป็นพระพุทธรูปนะอยู่ข้างล่าง แล้วก็ไปไกลๆนู่นก็จะคงเห็นแบบว่าพวกภูเขาลูกเล็กๆไอ้ทุ่งหญ้าทุ่งนาอะไรเงี้ย โอเค ดีนะ ก็ เป็นบรรยากาศบนเนี้ย นู่นตรงนู้น นั่นคือข้างล่าง เนี่ยข้างบน ตรงนั้นมันน่าจะเป็นคืออะไรนะ
เรดาร์
เออใช่ ก็ไปตรงนั้นก็เป็นเขากระโจม โอเคเดี๋ยวไป ไหว้พระกันก่อนแล้วกัน วันนี้เรามีพวงมาลัยเอ้ยไม่ใช่สิเออถูกแล้วมีพวงมาลัย20 32 พวงเอามาไหว้กันนะครับ โอเค ไปไหว้กันเลย
ตอนนี้ขึ้นมาถึงยอดเขาวงพระจันทร์แล้วก็ เหนื่อยมาก เหนื่อยมากจริงๆก็ 3,700 กว่าขั้นตอนใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง ถึงพอดี วันนี้โชคดีแดดไม่มี แต่ว่าอากาศค่อนข้างชื้น เหนื่อยเหนื่อยจริงๆ
เย็นเลย
ครับก็ เดี๋ยวเราก็ไปไหว้พระกัน
โอเค ตอนนี้ก็ลงมาประมาณ 2,000 นิดๆละใกล้ถึงพื้นแล้วแหละ อีกนิดนึง ก็ลงมามันก็ตอนขึ้นใช่ไหมไม่มีแดดแต่ว่าตอนลงมามันมีแดดแล้วก็โหเราก็ร้อนอากาศก็ร้อน เหนื่อยจริงๆเลยโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างล่างเลยละกันนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันโอเค บาย ก็ตอนนี้ถึงข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยถึงแล้ว ก็คือตอนแรกที่เราเข้ามาใช่ป่ะตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับเนี่ยลงมาจากบนยอดนู่นน่ะตรงนั้นนู่นเลยอะ โห สูงจัด แล้วก็ ค่อยๆลงมานะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณนี้แหละ20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง ก็ลงมาเรื่อยๆก็มาถึงละโอเค ก็ ถึงข้างล่างละ ตรงนี้ก็เป็น ที่ไหว้นั่นแหละ จะเรียกว่าอะไรดีอะผมก็ลืมไปแล้ว
บัวสด
เอออุโบสถใช่
ศาลาไม้สัก
ศาลาไม้สักที่เนี่ยก็
สวยงาม
ใช่ตอนนี้ก็ลงมาถึงแล้วแหละ แล้วก็ขึ้นรถละ ซื้อน้ำกิน <laughs>